อืม
เดี๋ยวมาร์ค
เกรซมาทำอะไรคะลูกวันนี้หนูมาทำอะไรคะ หนูมาทำอะไรบอกมาสิ
จะเจ้าหัว
เจาะตุ้มหู เออ มาทำอะไรอยู่มา
กรอกประวัติจ้า
อ๋อ กอดความยินยอมนะ
ใช่
อืม
ร้านนี้นะ เขาได้ชื่อว่า เป็นคอนเซปต์เจาะหูไม่เจ็บ
จริงเปล่าเดี๋ยวลองดูซิ
ลองดูสิ
กลัวไหม ไม่กลัว มดกัด
น้องกายมาเล่นแถบนี้มา นี่นะนี่อุปกรณ์ มานี่ครับกายมานั่งนี่ น้องกายมายืน กายยืนเข้ามุมมองไม่ค่ะ นั่งกับพื้นเลยลูกมานั่งกับพื้นนั่งลงเลย เดี๋ยว แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเปิดนี้ก่อนจะได้ไม่วิ่งไปข้างนอก เดี๋ยวเจาะ สองข้างเลยพร้อมกันค่ะ
ที่วันนั้นหนูบอก
ได้
ก็เหมือน
เดี๋ยวพี่เขาจะเจาะพร้อมกันทีเดียวสองข้างใกล้เริ่มยังเลย นี่ไม่ต้องนวดไม่ต้องอะไรเลยอ่ะ
ไม่ต้องค่ะ
ไม่มีนวดนี่นะเดี๋ยวมาหยิบอีกมือหนึ่ง นี่ออกมานี้เท่านี้เอง นะคะ ใช่
กันนะ กันนะ
หนึ่ง
หนึ่งสอง เจ๋งค่ะ เนี่ย
โอ้ยสวยเลยอ่ะโอ้ยไม่ร้องไห้ด้วย
ยิ้มหวานทีหนึ่งสิสู้ตายค่ะ
สวยเอ้ยยิ้มน่ารัก
สู้ตายค่ะ
เจ็บไหม เจ็บไหม
เจ็บเหรอ
โอ้ยเราไม่ร้องไห้ด้วยเหรอหนูอดทนได้เหรอลูก
เก่งจังเลย
อืม
อันนี้เป็นวัสดุอะไรนะคะ
เป็นเด็กเก็บที่มือแบบ
ไม่เจ็บมากเนาะ แบบทนได้ใช่ปะ เจ็บแค่ไหนมดกัด
ตุ้มหูก็จะใส่หลวม
หรือแมวกัด
ค่ะไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวดันดันยังไม่ตัดตรง
<laughs> ทำไมหน้าตาเป็นอย่างนั้น
ๆจ่อยนิดนึงแป๊บนึงแหละเจ็บนิดเดียว
อืม
แล้วการดูแล ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ต้องใส่เจลอะค่ะหลังอาบน้ำซับให้แห้งก่อนนะคะแล้วก็ทาหน้าหลัง
เจล คืออาบน้ำรีบซับให้แห้งแล้วก็ทาเจล
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ ใช่แล้วไม่ต้องถอดตุ้มหูออก
ประมาณ
ดูกระจกยัง
4-6 สัปดาห์
ดูกระจกสิ
4-6 สัปดาห์
ชอบไหมลองหันไปดูกระจกสิ
ก็คือจะดูแลอย่างนี้ 4-6 สัปดาห์เลยนี่ค่ะ
ใช่
อ่ะกระจกอยู่นี่
นี่สวยไหมคะ หูแดงนิดนึงนะแต่เดี๋ยวก็หายสวยแล้วอย่าเพิ่งจับก่อนนะคะลูกรู้ไหมคะ เนาะอยู่นิ่งๆก่อน
สวยไหมสวยไหม ชอบไหม <laughs>
ชวนเพื่อนๆว่ามาเจาะหูดีไหมเจ็บไหมคะ เจ็บไหมคะ
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บ
เจ็บนิดหน่อย
นิดหน่อยทนได้ไหม
ทนได้ไหม ทนได้เกณฑ์ไม่ร้องไห้เลย
โอเค
เกณฑ์
bye bye สิ bye bye
บ๊ายบายโอเค
<laughs>